เชี่ย มึงเอาสมุดบันทึกไปใช่ปะ
เป็นเหี้ยเนี่ยกูไม่ได้เอาไป
ถ้าไม่ใช่มึงก็จะเป็นใคร
กูไม่รู้แต่กูไม่ได้เอาไป
ถ้ามึงไม่เอาคืนมาให้กูอ่ะกูจะแฉให้หมดโรงเรียนเหี้ยเนี่ยทำอะไรไปบ้าง
มึงหยุดเพ้อเจ้อได้ละ
พวกมึง อยากรู้กันปะ ว่าจริงๆแล้วอาถรรพ์ของโรงเรียนเหี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ
กูบอกให้มึงหยุดพูดไง
มึงเอาคืนมาไอ้สัส
กูไม่ได้เอาไปไง
มึงเอาไปอ่ะเฮ้ยหยุดดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุด กูบอกให้หยุด
ยังอีก
ไอ้ห่าเอ้ย กูต้องรายงานผอ.เรื่องนี้
อาจารย์ครับ อาจารย์อย่ารายงานผอ.เรื่องนี้ได้ไหมครับผมขอร้อง
แล้วตอนกักกันทำไมไม่คิดวะ
อาจารย์จะลงโทษผมยังไงก็ได้นะครับ แต่ผมขอแค่ อย่ารายงานผอ.เรื่องนี้ครับ ไม่งั้นทุนที่ผมได้ต้องโดนถอนแน่ครับ
เออ ก็ได้ กูเห็นแล้วว่ามึงเป็นคนที่ใช้ได้ คอยดูแลเด็กคนอื่นด้วย
ขอบคุณนะครับอาจารย์ แล้ว อาจารย์จะให้ผมทำอะไรล่ะครับ ผมทำได้ทุกอย่างนะครับ
ไม่ใช่แค่มึง แต่มึงสองคนต้องทำ
เฮ้ย ไอ้อัก ไอ้อาย สรุปพวกมึงมีเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ถามเพื่อนมึงดูดิ
อ่ะสรุปยังไง
ไม่มีอะไรอ่ะ
ปกติมึงใจเย็นกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ พอไปเล่นอาทีไรมึงแม่งหัวร้อนง่ายตลอดเลย
ไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรเชี่ยอะไร
ก็กูบอกไม่มีเหี้ยอะไรไง
เฮ้ย ไอ้คัน กูว่า เราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังดีกว่าวะ กูว่าไอ้อักเนี่ยมันคงไม่อยากพูดเรื่องนี้ตอนนี้หรอกวะ
เดี๋ยวกูมานะ
เฮ้ยไอ้อักมึงจะไปไหนอะ ของแม่งวะเนี่ย
มีอะไรเหรออัก
วันนี้อาจารย์ชาดกไม่อยู่หรอครับ
อ๋ออาจารย์ชาดกไปสัมมนาที่กรุงเทพ
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็เดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานแต่แกโทรมาบอกอาจารย์ไว้นะว่ามีเรื่องด่วนอะไรโทรหาแกได้ อักมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่าครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์ สวัสดีครับ
มึงเอาสมุดบันทึกกูไปใช่ปะ
กูไม่ได้เอาไป
ถ้าไม่ใช่มึงก็จะเป็นใคร?